สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นผลงานรวม service ประจำสัปดาห์นะครับ ทั้งสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีนาฬิกามากมายหลายเรือนนะฮะที่ลูกค้าส่งมา service นะฮะอย่างเช่นเรือนนี้ก็จะเป็น SEIKO Think the Earth นะฮะ ที่ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนสายนะครับเป็นสายยางนะครับผม FKM Rubber นะฮะ ความพิเศษของเรือนนี้นะครับหน้าปัดก็จะเป็นรูปลูกโลกนะฮะเป็น SEIKO ในตำนานอีกเรือนหนึ่งนะฮะที่หาพบได้ยากหลังๆมานี้นะฮะ ก็พักหลังมานี้เริ่มจะมีนาฬิกาแปลกๆเข้ามาหลายเรือนนะครับที่ไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นเรือนจริงนะฮะ ก็เรือนจริงสวยมากนะครับสำหรับ SEIKO เรือนนี้ พอมาเปลี่ยนสายยางเป็น FKM สีน้ำเงินเข้มนะครับก็เข้ากับหน้าปัดดีนะครับกับหน้าปัดทรงลูกโลกนะฮะ มาดูกันต่อที่อีกเรือนนะครับก็จะเป็น SEIKO LM ในตำนานหรือที่เรียกกันว่า SEIKO Lordmatic นะครับเป็นระบบ automatic นะครับรุ่น เก่าของ SEIKO เป็นงานวินเทจนะครับซึ่งลูกค้าส่งมาเปลี่ยน ปลอกและเม็ดมะยมนะครับ นอกจากนั้นยังมีการล้างเครื่องด้วยนะครับเพราะว่าลูกค้าเก็บไว้นานแล้วนะครับสำหรับเรือนนี้ ซึ่งทางอาจารย์ซันก็ได้ขัดตัวเรือนเก็บงานให้นิดหน่อยนะครับเพื่อความสวยงามมากขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพก่อนที่จะทำการ service นะครับเนื่องด้วย เรือนนี้เคย service มาแล้วนะครับแล้วก็ใส่เม็ดมะยมมาไม่ตรงรุ่นนะฮะ ทำให้ไม่สวยงามนี่จะเป็นภาพเมื่อตอน service เสร็จนะครับเปลี่ยนเม็ดมะยมแล้วก็ปลอก นาฬิกาก็เดินกลับมาเดินปกติแล้วนะครับแล้วก็ทดสอบความเที่ยงตรงให้แล้วพร้อมเปลี่ยนซีลยางฝาหลังนะครับ คือ service จบเลยนะสำหรับ LM เรือนนี้และความพิเศษของเรือนนี้คือได้หน้าผ้าด้วยนะฮะ ก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งกลับถึงมือลูกค้าเลยนะฮะลูกค้ามารับกลับบ้านได้เลยนะฮะ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะของ SEIKO LM เรือนนี้ก็คือขับเคลื่อนด้วยกลไก Caliber 5606 ซึ่งอะไหล่หาไม่ได้แล้วนะฮะในปัจจุบันนะฮะ ว่าความเสี่ยงในการ service ห้ามให้อะไหล่เสียเด็ดขาดนะฮะเพราะว่า ทุกชิ้นส่วนจะหายากนะฮะในชุด SEIKO Lordmatic รุ่นเก่าๆหรือ Sportmatic รุ่นเก่าเนี่ยจะหาไม่ได้แล้วนะครับเครื่องตระกูลนี้ ก็ต้องให้เครดิตฝีมืออาจารย์ซันนะฮะในการ service นาฬิกาเรือนนี้จบได้นะครับ พอลูกค้าก็มารับ กลับบ้านด้วยความประทับใจนะครับ หลายๆเรือนที่เป็นนาฬิกาวินเทจนะครับการ service มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับในเรื่องของอะไหล่นะฮะบางตัวก็อาจจะหาอะไหล่ยากนิดนึงนะฮะ ก็ใช้เวลานานหน่อยนะครับแต่ก็เราก็จบงานได้นะครับมาดูกันที่อีกเรือนนะฮะตัวนี้จะเป็นงาน Modify นะครับ SEIKO ตะพาบน้ำที่ลูกค้านำมา Modify เปลี่ยนหน้าปัดนะฮะตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะฮะ หากสังเกตดีๆนะครับหน้าปัดจะมี pattern สีฟ้านะครับไล่เฉดออกไปด้านนอกนะครับ เป็นงาน Modify SEIKO นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าปัดแบบชัดๆกันนะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ มาดูกันที่งาน service อีกเรือนนะครับ เรือนนี้ก็จะเป็น SEIKO อีกเรือนนะครับ เป็น Mini Monster นะครับผมที่ลูกค้าส่งมาล้างเครื่องนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนซีลยางแล้วก็ปรับเทียบเวลานะครับ อันนี้อาจารย์ซันก็ได้รื้อออกมาทุกชิ้นส่วนนะครับ เพื่อทำการล้างเครื่องใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าหากสังเกตดีๆนะครับ จักรต่างๆนะครับ สนิมเข้าไปกัดเซาะค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระปุกลานนะครับ ที่สนิมเข้าไปค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ ทับทิมแป้นเครื่องนะครับ เป็นตามดเหมือนกันนะครับ ต้องค่อยๆล้างออกมานะครับ ต้องรื้อทุกชิ้นส่วนออกมาล้างใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ ตัวนี้ยังเป็น 7S26 อยู่นะฮะสำหรับ Mini Monster นะฮะ ซึ่งพอเป็น 7H26 เนี่ยนะฮะนาฬิกาจะขึ้นลานไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องซ่อมชุดเมติกให้ดีนะฮะต้องทำเครื่องให้สะอาด แล้วก็ชุดเมติกต้องสะอาดนะครับ จักรเมติกต้องดีด้วยนะฮะระบบจักรเมติกของรุ่นนี้เป็นรุ่นหนวดกุ้งนะครับ เพราะฉะนั้นจะเพิ่มพลังงานได้ช้ากว่ารุ่น ที่ขึ้นลานได้นะครับ แล้วก็สำหรับเรือนนี้นะครับจักรกรอกเสียด้วยนะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนจักรกรอกใหม่ให้แล้วนะฮะนี้ก็เมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ งานก็จะออกมาสวยงามประมาณนี้เลยนะฮะ ก็นาฬิกาก็จะกลับมาเดินปกติพร้อมใช้งานแล้วก็พร้อมส่งกลับถึงมือลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ได้มารับกลับบ้านแล้วนะอีกเรือนหนึ่งสำหรับ Mini Monster เรือนนี้นะครับผม มาดูงาน service อีกเรือนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนถ่านนาฬิกา SEIKO ระบบ Kinetic นะครับ การเปลี่ยนถ่าน SEIKO Kinetic นั้นต้องรื้อ เครื่องออกมานะครับ แล้วก็ รื้อชุด รางถ่านที่อยู่ด้านในออกมานะครับ อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์อีกเรือนหนึ่งนะครับสำหรับ SEIKO Kinetic เรือนนี้นะครับ เปลี่ยนถ่านเรียบร้อยนะฮะ ค่าเปลี่ยนถ่านก็ไม่แพงนะครับ อาจจะถูกกว่าศูนย์บริการบางที่อีกนะฮะสำหรับงาน Kinetic ที่เราเปลี่ยนถ่านนะครับผม พร้อมทั้งชาร์จพลังงานก่อนส่งกลับถึงมือลูกค้านะครับ เพื่อให้ระบบ Kinetic สมบูรณ์มากที่สุดนะฮะ ระบบ Kinetic คืออะไรนะครับ ระบบ Kinetic ก็คือ คล้ายๆกับระบบควอตซ์แต่ว่ามีโรเตอร์เพื่อเพิ่มพลังงานนะครับ แล้วก็ถ่านจะเป็น capacitor หรือที่เรียกกันว่าถ่านชาร์จนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Scuba Kinetic นะฮะเป็นนาฬิกาดำน้ำระบบ Kinetic นะครับ หากสนใจงาน service สามารถส่งมาทำได้นะครับที่ Modify Watch